ครับกับสวัสดีครับ คลิปนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์ให้ด้วย <laughs> คลิปนี้ครับจะพามา ต่อ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต่อไฟวัดบูทครับ ไฟหรี่แบบนี้นี่ เห็นไหม ไฟหรี่แบบนี้ครับมีคนขอมาครับพี่เขาขอมาเป็นอาทิตย์แล้วผมเพิ่งว่างครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่างหรอกผมก็ทำรถดำอีกคนนั้นอยู่ครับ ยิ่งหายิ่งเจอครับมีแต่ที่ผุๆนะผมก็ ไม่มีเวลาครับขออภัยพี่เขาจริงๆครับอันดับแรกครับถ้าเป็นรุ่น tfr นะถ้าจะหาไฟหรี่มาใส่อ่าตัวนี้ มาใส่วัดบูทนะ ก็จะเป็น เอ่ออันดับแรกครับ ถอดแก๊ปตัวนี้ออกครับตัวล็อกตัวนี้ออก จะมีหมุดสามตัวเออสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ยกขึ้นครับ แกะหมุดออก ผมเอาหมุดออกใส่เป็นสกรูแทนนะผมก็เลย เสร็จแล้วครับ ดึงสายตัวนี้ครับออก นี่ดึงไว้ดึงออกดึงออกเลย แล้วก็ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับนี่เอาไว้นี่แล้วเราก็มาแกะตัวนี้ครับ แกะมาเลย ตัวนี้จะเป็นสายไฟหรี่ไปหาไฟท้ายนะครับตัวนี้ แกะออกเลยครับไม่เป็นไร นี่สวยงามครับ แล้วก็นี่ครับมันจะเป็นสายพวกนี้นี่เรา แกะเทปออกมาครับบางคันจะเป็นกระดูกงูไว้นะของผมมัน เข้าหลายช่างนะครับแล้วก็สายที่เราจะใช้เป็นไฟหรี่ครับสองเส้นนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เดี๋ยวอ่านี่ครับ นี่นี่นี่มันจะเป็นสายนี้ครับสองสายเขียวแดงนะครับเขียวแดง เขียวแดง เขียวแดงถ้าเป็นเขียวขาวจะเป็นไฟเลี้ยวครับพวกนี้นี่ นี่เขียวดำกับเขียวขาว เป็นไฟเลี้ยวครับเขียวแดง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเขียวดำกับเขียวขาว สาย นี่ครับ เขียวแดง ใช้ได้ทั้งสองเส้นครับเอาเส้นไหนก็ได้ครับเป็นไฟบวก เป็นไฟบวกนะ แค่เรากดเปิดสวิตช์ไฟบวกก็จะมานี่ครับ สวิตช์ตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้นี่ มันจะเป็นไฟหรี่ครับสายไฟหรี่สองเส้นนี้ครับเอาไปเข้าสายบวกวัดบูสครับอีกเส้นหนึ่งของวัดบูสก็จะเข้ากับ โครงรถครับขันเข้าโครงรถตรงนี้เลยตรงนี้ก็ได้ครับที่เป็นโครงรถที่เป็นเหล็ก เหล็กแบบ ผมเอาใส่ตรงสปริงใต้นี้ครับ รกๆหน่อยนะครับมันเป็นเซ็นทรัลล็อกสายเซ็นทรัลล็อก <laughs> รกมากเลยนี่สายเซ็นทรัลล็อกอ่าก็จะเป็น ผมเอาใส่ไว้กับน็อต น็อตตัวไหนล่ะ เอาไว้น็อตตัวไหนก็ได้ครับแล้วแต่ท่านสะดวกเลย ก็ประมาณนี้ครับ นี่นี่นี่แหละก็สายดำครับสายดำใส่ไฟลบนะ สายขาวครับสายขาวใส่ไฟบวกเดินสายขาวลงมาครับ นี่เห็นไหมสายสีขาวเดินลงมาเดินลงมา ปุ๊บเอามาต่อกับสายนี้ครับ นี่สายแดงแดงเขียวครับของ tfr ก็เสร็จแล้วครับ สายดำก็เราก็ไปต่อเข้ากับโครงรถหรือไฟลบครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องต่อเข้าฟิวส์เพราะว่าผ่านฟิวส์รถอยู่แล้ว ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ ที่ดูจนจบครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ